อยากจะให้บ้านเฮาเป็นจั่งซี้จังเลยเนาะ อันนี้คือตัวอย่างรถบัสการฉีดเคลื่อนที่ของประเทศเยอรมันค่ะพี่น้อง Impfung เนาะ ภาษาเยอรมัน หนึ่งก็คือว่าเขาเจ้ามีทีมแพทย์พร้อม แล้วก็ฉีดฟรีนะ บ่มีค่าใช้จ่าย อันที่สองก็คือว่าบ่ต้องนัด ไปได้เลยค่ะนะ วัคซีนที่มีในการฉีดนะก็คือว่ามีวัคซีนมีสี่อย่างเนาะ วัคซีนไฟเซอร์ไบโอเทคเนาะ และสองก็คือโมเดอร์นา สามก็คือแอสตราเซเนกา แล้วก็อันที่สี่ก็คือจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ส่วนเอกสารที่จะต้องเตรียมไปก็คือ บัตรประชาชนเนาะ หรือภาษาเยอรมันก็เรียก ID เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าพาสปอร์ตก็ได้เนาะ สองก็คือบัตรประกันสุขภาพของเฮานั่นเองนะ อันที่สามก็คือว่าเตรียมสมุดเล่มเหลืองที่ยายสายเคยออกวิดีโองวดก่อนให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ อันนี้ก็ต้องเตรียมไปให้พร้อม เพราะว่าเขาเจ้าจะได้เขียนให้เฮา เวลาเฮาเดินทาง เฮาก็สิได้โชว์อยู่สนามบินได้ อันนี้หลังจากนี้ก็เป็นวันเวลาวันที่ 27 28 29 30 นี่เป็นหม่องใดนะบ้างที่เขาเจ้านัดให้ฉีดรถเคลื่อนที่เนาะ เฮาก็คอยติดตามเบิ่ง แล้วก็มีเบอร์โทรเรียบร้อยนะ เบิ่งกันไปจ้า ยายสายจะเอามาแบ่งปันค่ะ เพราะว่าสิ่งดีๆ ของประเทศเยอรมัน ประเทศไทยเฮาอาจจะเอาตามก็ได้ เขาจะบ่สงวนลิขสิทธิ์ เจอกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า